นะครับ คอลัมน์เราจะเป็น chronic นะครับ อ่าถ้าเกิดทำแบบง่ายๆ ก็คือเป็นเท่ากับ i หนึ่งศูนย์ แบบนี้ใช่ไหมครับอ่าก็ได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราอยากจะคัดกรองมาแบบตั้งแต่ i หนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า i หนึ่งศูนย์ นะครับ i หนึ่งศูนย์ศูนย์ ถึง i หนึ่งห้าเก้า นะครับ ก็ต้องใช้ regular expression มาช่วยนะครับ อ่าก็เราจะใช้เป็นจากเดิมที่เป็นเท่ากับเนี่ยก็ใช้เป็นจุด str จุด contains นะครับ อ่าวงเล็บเปิดปิดนะครับ ข้างในเนี่ยก็เป็น string ที่บอกถึงตัว regular expression นะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ i หนึ่ง นะครับ แบบนี้ก็คือถ้าเกิดเป็น i หนึ่งเนี่ยมันจะมาหมดนะครับ จะ i หนึ่ง อะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าอันนี้ก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถวนะครับ ทีนี้เนี่ยของเราเนี่ยมันเราต้องการแค่เฉพาะ i นะครับ อ่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ศูนย์นะครับ ถึง ห้าเก้า นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ก็สรุปคือ อ่า ต่อด้วยศูนย์นะครับ ถึงห้า ถูกไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใช้เป็น อ่าวงเล็บเหลี่ยม ข้างในนี้นะ วงเล็บเหลี่ยม แล้วก็ใส่ไปว่านะครับ ศูนย์ถึงห้า
อืม
ครับ
อืม
อ่า ซึ่งอันนี้น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับ ก็คือ อ่า ต้องมีจุด star ด้วย
อืม
อ่า ต้องมีไหมจุด star จุด star ก็ได้นะครับ ใส่ไปก็ได้นะครับ อ่า ก็คือ จุด star อ่าก่อนแล้วกัน อ่ะ นะครับ อ่า ก็คือจะได้ออกมาเท่าเดิมไหม เท่าเดิม <laughs> ไม่ต่างเลย อ่า ก็คืออันนี้คือเป็นการที่เราระบุว่าขึ้นต้นด้วย i ตามด้วยหนึ่ง แล้วก็ถัดจากหนึ่งเนี่ยให้เป็นเฉพาะระหว่างศูนย์ถึงห้านะครับ แล้วก็จุด star ก็คือว่าถัดจากถัดจากศูนย์ถึงห้าเนี่ยเป็นอะไรก็ได้นะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นการ เป็นการ ฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับ เฉพาะที่เป็น hypertension นะครับ ตามที่
ได้
ทาง
ขอดูได้ใส่อะไร
กรมเคยแจ้งมาว่าอันนี้เป็นเป็นรหัสนะครับของ hypertension นะครับ ไอ หนึ่งศูนย์ นะครับ ถึง ไอ หนึ่งห้าเก้า
เออนะ โอ้
อันนี้ก็ให้ดูไว้เผื่อว่าอาจจะต้องมีการเรื่องของการจับจับกลุ่มโรคนะครับ อันนี้ก็เป็นความดันโลหิตสูงนะครับ ก็สามารถใช้ในการทำ
str dot contain
จับกลุ่มโรคได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีเงื่อนไขอื่นมา เช่น
contain
ขึ้นต้นด้วยตัวอื่นเนี่ยก็สามารถใช้ไอ้ตัวตัวเนี้ยนะครับมาช่วยได้นะครับ
อาจารย์อาจารย์หลัง contain วงเล็บแล้วก็
เนี่ยนะครับ
ไอ้ ใช่อ่า
อันนี้เป็นขึ้นต้นด้วยนะครับ ขึ้นต้นด้วย อันนี้เลย i แล้วก็ตามด้วย หนึ่ง ต่อด้วย
มันต้องมีซิงเกิลไอ้ตัวแรกคือตัวตัว
ศูนย์ถึงห้า
single single quote ใช่ไหมครับ
ตัวแรกคือ single quote ครับ ตัวแรกเป็นเป็นการบอกว่ามันคือ string ครับ string ของ
อ๋อ โอเค
ที่ใส่เข้า parameter เอ้ยใส่เข้าให้ฟังก์ชันนี้
string
นะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไร
ครับ
ข้างในถึงจะเป็นตัวที่บอกถึงตัว regular expression ครับ
hash ใช่ไหมครับ แล้วก็
แล้วทำไมเขาบอกว่าตรงนี้อะครับ
i แล้วก็
มันเหมือนไม่ได้
สี่เหลี่ยม
Conic is not defined ไม่มี conic ไม่มีไม่มีตัวนี้
ศูนย์ขีดห้า จุดดอกจัน
อันนี้อาจจะ
ปิดประโยค
อันนี้อาจจะ run ยังไม่ได้ run
วงเล็บข้างใน
จุดนี่หมายถึงเป็นตัวหนังสือตัวอักษรอะไรก็ได้นะครับ
ลอง run
จะเป็นไม่มีก็ได้นะครับ
อ๋อใช่สิ
จุด
ตัว
ใช่
ครับ
เราไม่ได้เราไปแก้มันไปแก้มัน
จุดเนี่ยหมายถึง ตัวอะไรก็ได้ครับ
ครับไปแก้ชื่อ
ก็คือต่อจากต่อจากตรงนี้
ให้ค้างของค้าง
นะครับต่อจากสามตัวอักษรแรกเนี่ย จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ อ่า star คือไอ้จุดเนี่ยจะซ้ำกี่ครั้งก็ได้ ก็เหมือนกับว่าจะต่อ ถ้าเป็นจุด star ต่อกันก็คือเหมือนแบบ มันเป็นอะไรก็ได้ต่อจากนั้นนะครับ
มาแล้ว
ไม่มี
เออทำไมมันมาไม่ครบอ๋อ
เออใช่ ต้องใส่ โฟลเดอร์
อ๋อที่จริงมันมาครบแต่มันแค่ย่นตรงนี้ไว้
ใช่ครับใช่
มัน
เราเปิดดูตรงนี้ได้ไหมไม่ได้
ได้ครับ
ยังไงอะครับ
ใส่โฟลเดอร์
มันโอ้
อืม
ใส่เนี่ย
มันต้องสั่งคำสั่ง
เหรอ
แต่ว่ามันจะเยอะมากนะมันจะออกมาเป็นเจ็ดหมื่นกว่า
อ๋อ
คอส
แต่ว่าสามารถสั่งคำสั่งให้มันเปิดได้ครับ
เราก็ไม่เข้า
คอส จริงๆไฟล์ข้างหลังมันไม่ต้องใช้
อาจารย์ ไอตัวย่นย่นเราสามารถสั่งให้มันเปิดได้เลยใช้คำสั่งอะไร
เออมันก็ชี้ตัวนี้
ย่นอะไร เนี่ย
อืม
นะ
อ๋อ มันจะต้องเป็นการเซต
อืม
ค่าใน Jupyter ครับ
ในตัว Jupyter
มันไม่เกี่ยวกันกับตรง
ก็เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิด
นี้
โคนิก
หาหาให้ครับมันจะมีเซตง่ายๆอยู่
เดี๋ยวมีมีอยู่ครับ
อืม
เปิดแบบเหมือนสั่งคำสั่งไปแล้วพอเราพอเราสั่งอันนี้
อ๋อมันคือ ยังวิวอย่างนี้ไหม
เออไฟล์ที่
ปุ๊บไม่มีวิวอย่างนั้นนะ
อ๋อ
แล้วพอเราสั่งปุ๊บมันจะออกมาทั้งหมดเจ็ดหมื่นกว่า
อ๋อ
record ให้เลย
ต้องสั่งก่อน
เยี่ยมเลย
อะไรอ่ะเอา Windows ไม่เอา
แต่ว่ามันจะ ไม่ค่อยนิยมดูตรงนี้ไงเพราะมันเยอะมันยาวมากครับ
มันดูยากอย่างนี้ แค่ก็ก็ดูตัวอย่างเฉยๆอย่างนี้นะ
ดูคร่าวๆก่อนแต่แล้วเดี๋ยวค่อย export ออกมาดูข้างนอก
แล้วพอจะมาคอร์สกับอะไร
ครับ
ไม่เป็นไร
แล้วถ้ารู้คำสั่ง
มันมันออกมาแท่งเดียวอ่ะ
ไอ้ไอตัว i หนึ่งแล้วก็
งั้น
วงเล็บสี่เหลี่ยม มันก็ไปหาไอ้เลยศูนย์ถึงห้านี่คือมันหรือมันไปทำย่อยข้างใน